หลายคนคงจะมีความสับสนหลังจากที่พืชกระท่อมได้ทำการปลดล็อกให้พ้นจากความผิดยาเสพติดประเภทที่ห้า เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ พืชกระท่อมไม่ใช่ยาเสพติดประเภทที่ห้าอีกต่อไป จึงสามารถนำมารับประทาน นำมาซื้อขายกันได้ โดยไม่มีความผิดทางกฎหมาย แต่มีมาตรการควบคุมและกำกับดูแล หนึ่ง ห้ามขายใบ น้ำ หรืออาหารที่มีส่วนผสมของพืชกระท่อม แก่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ สตรีมีครรภ์ และสตรีให้นมบุตร ฝ่าฝืน มีโทษปรับผู้ขายไม่เกิน สามหมื่น บาท สอง ห้ามขายในสถานศึกษา หอพัก สวนสาธารณะ สวนสัตว์ สวนสนุก ฝ่าฝืน มีโทษปรับผู้ขายไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สาม ห้ามผู้ใดก็ตาม บริโภคใบ หรือน้ำกระท่อม ที่มีส่วนผสมกับยาเสพติดให้โทษ ฝ่าฝืน มีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท มาตรการควบคุมและกำกับดูแลในเชิงอุตสาหกรรม การขาย นำเข้าหรือส่งออกพืชกระท่อม ต้องได้รับใบอนุญาตจากภาครัฐ เพื่อปลูกและขายพืชกระท่อม ใบอนุญาตมีอายุ ห้า ปี ส่วนใบอนุญาตนำเข้าและส่งออก มีอายุ หนึ่ง ปี ส่วนผู้ประกอบการหรือผู้ขายน้ำกระท่อม ต้องขออนุญาตจากทางอย.ก่อน เพื่อให้มีการตรวจสอบ ทั้งในส่วนของสารประกอบอาหาร และวิธีการผลิต โดยผู้ประกอบการสามารถขอจดทะเบียนได้ที่อย.และ
สำนักงานปปสทุกแห่ง
พืชกระท่อมเป็นยาสมุนไพร ไว้ดื่มเพื่อทำงาน หรือมีไว้รักษาโรค อย่านำไปใช้ในทางที่ผิด